เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางรัชนี สุขสวัสดิ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ผู้เสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ด ปีการศึกษา 2563 ประเภท ศึกษานิเทศยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ขอนำเสนอผลงาน การพัฒนารูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดประสบการณ์วิทยาศาสตร์ ของครูระดับการศึกษาประถมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ดังนี้ จากผลการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของครูผู้สอน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ระดับปฐมวัยจำนวน 179 โรงเรียนที่ผ่านมาพบว่า ครูปฐมวัยร้อยละ 80 มีเทคนิคการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบสาธิต ซึ่งเป็นวิธีการสอนแบบเดิม และแผนการจัดประสบการณ์ที่ใช้ไม่ได้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ยังคงให้ครูเป็นผู้ให้ความรู้มากกว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ได้ตระหนักถึงการใช้รูปแบบการนิเทศ ที่ช่วยให้ครูผู้สอนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของครูปฐมวัยในสังกัด รูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ มีรายละเอียดในการพัฒนาตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังต่อไปนี้ P Plan วางแผน โดยการศึกษาข้อมูลพื้นฐาน การวางแผนกำหนดทิศทาง การสร้างทีม สร้างความรู้ การจัดข้อมูลสารสนเทศ การเขียนแผนนิเทศ คู่มือการนิเทศ และพัฒนาเครื่องมือต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน D ดู ลงมือปฏิบัติ โดยการใช้เครื่องมือต่างๆ ในการปฏิบัติการนิเทศ การนิเทศแบบคลินิก การนิเทศแบบชี้แนะทางปัญญา และการนิเทศแบบพี่เลี้ยง การนิเทศแบบบูรณาการเป็นกระบวนการและกิจกรรมที่มุ่งให้ความช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริม ปรับปรุงการเรียนการสอนของครู ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ที่เกิดจากการบูรณาการการนิเทศแบบคลินิก การนิเทศแบบชี้แนะทางปัญญา และการนิเทศแบบพี่เลี้ยง โดยมีหลักการที่ว่า ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศร่วมกันปรึกษาหารือ วางแผน วิเคราะห์ สังเกตการสอน ลงมือปฏิบัติ และให้ข้อมูลย้อนกลับ จนประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมาย C เช็ค ตรวจสอบ โดยศึกษาการใช้เครื่องมือต่างๆ สรุปผล รายงานผล นำเสนอผลงาน และชื่นชมผลงาน A Action ประเมินผล โดยประเมินความพึงพอใจ การเรียนรู้เพื่อพัฒนา สรุปผล รายงานผล นำเสนอผลงาน และชื่นชมผลงาน ความสำเร็จของงาน ผลการศึกษาข้อมูลพื้นฐานพบว่า การนิเทศแบบบูรณาการเป็นกระบวนการที่มุ่งให้ความช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริม ปรับปรุง ในการจัดประสบการณ์ของครูที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ผลการสร้างและตรวจสอบคุณภาพรูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ พบว่า รูปแบบการนิเทศมีกระบวนการ 3 ขั้นตอน ประกอบด้วยขั้นที่ 1 การวางแผนกำหนดทิศทาง ขั้นที่ 2 การปฏิบัติการนิเทศ ขั้นที่ 3 การเรียนรู้เพื่อพัฒนา ซึ่งผลการประเมินรูปแบบการนิเทศ และคู่มือการใช้รูปแบบการนิเทศพบว่า มีความเหมาะสมอยู่ในระดับมากที่สุดทั้งสองรายการ ผลการศึกษาการใช้รูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ พบว่า ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดประสบการณ์วิทยาศาสตร์ หลังการส่งเสริม สูงกว่าก่อนการส่งเสริมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .01 ผลการประเมินความพึงพอใจที่มีต่อรูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการพบว่า มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ประโยชน์ของผลงาน ผลงานส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา โดยผลงานส่งผลต่อโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ทำให้เด็กปฐมวัยมีความสามารถด้านคิดวิเคราะห์ มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตนเอง เด็กได้ฝึกปฏิบัติกิจกรรมได้ด้วยตนเอง ครูปฐมวัยได้รับรางวัลดีเด่นต่างๆ โดยเฉพาะรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติอย่างต่อเนื่อง ผลงานส่งผลให้เกิดต่อประโยชน์วงการวิชาชีพศึกษานิเทศ มีข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาการศึกษาปฐมวัย การบริหารจัดการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนในสังกัดรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง ดิฉันได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ศึกษานิเทศยอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การคัดเลือกบุคลากรที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ได้รับโล่รางวัลคนไทยตัวอย่าง คนดีต้นแบบสังคมแห่งปี 2563 สาขาข้าราชการพลเรือนตัวอย่างดีเด่น และรางวัลอื่นๆ อีกหลายรายการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 มีรายงานผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัย คะแนนเต็ม 5 ระดับดีเยี่ยมในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา และมีผลการรายงานตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2562 ระดับปฐมวัย ระดับดีเยี่ยมทั้งสองตัวชี้วัด ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะ ทั้งหมดนี้คือผลของการทำงานที่ดิฉันได้ทุ่มเท พัฒนามาตลอดเวลา 30 ปี ในการเป็นข้าราชการที่ดี ได้ศึกษาพัฒนาตนเองจนเกิดผลสัมฤทธิ์ในด้านต่างๆ ดังกล่าวมาแล้ว และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานต่อไป โดยขอตั้งปณิธานสืบสานงานครู ตามรอยเบื้องพยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินตลอดกาล ขอบพระคุณค่ะ